สวัสดีเจ้าเป็ด สวัสดียีราฟไม่เจอกันนานเลยนะ แน่นอน ฉันน่ะไปทำกิจกรรมสนุกๆมาเยอะเลยแหละ ว้ากิจกรรมสนุกๆเหรอ อะไรล่ะ ก็กิจกรรมศิลปะของโครงการ Art4Worth Online ไงล่ะ ว้า น่าสนุกจังเลย แน่นอน วันนี้ฉันก็จะมาชวนนายไปทำกิจกรรมเนี่ยแหละ หรอ ใช่ ว่าแต่พี่โอหายไปไหนนะเนี่ย อยู่นี่จ้า วันนี้นะคะพี่โอเนี่ยก็มีกิจกรรมสนุกมาชวนทางน้องๆ แล้วก็พี่ยีราฟกับพี่เป็ดทำเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะไปชวนน้องๆเนี่ยหาเพื่อนเพิ่มให้กับพี่ยีราฟแล้วก็พี่เป็ดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก็อุปกรณ์หลักๆที่เราจะใช้นะคะ ก็คือกระดาษไซส์ใหญ่หน่อยเนาะ ประมาณ A3 ค่ะ หรือว่าจะใหญ่จะเล็กกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่ขนาดมือของน้องๆ เริ่มต้นนะคะ ก็พับกระดาษเข้ามาประมาณตรงกึ่งกลางค่ะ แล้วก็พับอีกข้างเข้ามาประกบกันนะคะ แบบนี้นะ เราก็จะติดกาวค่ะ อาจจะติดกาวบริเวณขอบด้านบนตรงนี้นะคะ จะใช้เป็นกาวหรือว่ากาวสองหน้าก็ได้นะคะ ติดลงไปบนขอบ กะขนาดดูให้พอดีนะคะ แปะลงไปบนขอบเลย แล้วก็แปะลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นซองแบบนี้เนาะ พลิกกระดาษนะคะ แล้วก็พับด้านบนลงมาค่ะ แบบนี้ ประมาณ 2-3 นิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้เป็นช่องกระดาษแบบนี้ แล้วก็พับตามเหลี่ยมค่ะ ให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ ทำเหมือนกันค่ะ จะได้ถุงที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ พับด้านบนขึ้นไป แบบนี้นะคะ แล้วก็พับด้านล่างลงมา ให้ประกบ เป็นส่วนทับซ้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ จะใช้กาวหรือว่ากาวสองหน้าก็ได้นะ ติดลงไปตรงบริเวณที่เราจะให้ติดกาวนะคะ ก็พับลงมาค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถุงกระดาษของเรายังไม่มีหน้าตาเลย เดี๋ยวเราจะไปทำหน้าตาให้ถุงกระดาษ เริ่มต้นเราก็จะวาดหูค่ะ หูก็ต้องมีสองข้างนะคะ แล้วก็เป็นหนวดของพี่หมาป่านะคะ ขนาดก็แล้วแต่น้องๆเลยนะว่าอยากได้เป็นขนาดประมาณไหน โอเคแล้วก็ต่อไปนะคะเป็นหาง โอเคเดี๋ยวเราจะตัดกันนะคะ ได้หูสองข้างแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหนวด ได้หนวดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหาง เสร็จแล้วเราก็จะใช้กระดาษนะคะ สีขาว ทำเป็นตานะ อันนี้ก็เป็นวงกลมที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ น้องๆสามารถใช้เหรียญหรือว่าอุปกรณ์ช่วยทำให้เป็นวงกลมได้นะ แล้วก็กระดาษสีดำนะคะ ตัดเป็นจมูกค่ะ ก็อาจจะลองกะขนาดดูก็ได้นะว่าจมูกจะขนาดประมาณไหน เราก็ได้ชิ้นส่วนที่จะประกอบเข้ามาเป็นน้องจิ้งจอกครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะแปะลงไปบนนี้ค่ะ เริ่มจากแปะหนวดจะใช้กาวเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็แปะลงไปตรงกลางอย่างนี้นะคะ เติมจมูกด้วยสีดำ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็ตาค่ะ ก็หูนะ แปะหูไปด้านหลังประมาณนี้นะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็ติดหางค่ะ ยังมีบางจุดนะคะที่เราอาจจะใช้ปากกาเมจิกช่วย ก็เป็นตรงตาตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่หมาป่าของเรา เดี๋ยวเราพาพี่หมาป่าไปเจอเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ น้องยีราฟ น้องเป็ด สวัสดีครับพี่โอ วันนี้เนี่ยพี่โอมีเพื่อนพามาแนะนำให้น้องๆรู้จักด้วยนะ ว้าดีจังเลยครับ ผมน่ะอยากมีเพื่อนเยอะๆเลย ถ้าพร้อมแล้วงั้นไปเจอเพื่อนกันเลยดีไหม ดีครับ จัน น่ากลัวจังเลย นี่มันหมาป่านี่นะ ไม่ต้องกลัวจ้ะน้องยีราฟเนี่ยเป็นหมาป่าใจดี ใช่แล้วฉันน่ะเป็นหมาป่าใจดี ฉันอยากเป็นเพื่อนกับพวกเธอนะ หรอ งั้นเราก็เป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ น้องๆคะ ถ้าอยากให้ทั้งพี่ยีราฟพี่หมาป่าแล้วก็พี่เป็ดมีเพื่อนเยอะๆเนี่ย ก็ลองกลับไปทำตุ๊กตาถุงกระดาษดูที่บ้านนะคะ Art4Worth เราทำได้ เฮ้ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ติดตามกิจกรรมสนุกๆกันใน EP ต่อไปนะ บ๊ายบาย